ลูกนายพลตอนที่ 37 ประพานกำลังกดดันออดี้ให้ไปพบตัวเอง ออดี้รู้ ว่าที่ประพานทำแบบนี้เพราะอะไร เพราะต้องการตัวเขา และแน่นอน เมื่อได้พบกัน เขาจะไม่มีวันได้กลับมาอีก เขาไม่อาจบอกเรื่องนี้กับใครได้ แม้แต่เพื่อนสนิท เขายังจ้องข้อความที่ถูกส่งมา จากโทรศัพท์ของการ เขารู้ว่าไม่ใช่การเป็นผู้ส่ง แต่เป็นประพาน ภาษาที่สั้นละห้วนบอกให้มาพบกัน ถึงออดี้ จะคิดอยู่นาน แต่เขาก็ยอมไปพบประพานด้วยการขับรถไปเรื่อยๆ จนไปถึงบ้านร้างตามที่ประพานบอก เขาจะโทรบอกเป็นระยะระยะ เพื่อป้องกันการติดตาม แล้วกลัวว่าออดี้จะหักหลัง พอออดี้ถึงที่หมายก็ถูกประพานและพรรคพวกจับตัวไปอีกคน และเขาก็ไม่มีท่าทีที่จะปล่อยการด้วย ออดี้ที่ถูกจับมา ไว้ในสถานที่เดียวกับการ แต่อยู่กันคนละห้อง ออดี้ร้อนใจ ประพาน นายปล่อยการไปหรือยัง ในเมื่อฉันก็มาแล้ว ไม่ปล่อย นายจะบ้าแล้วเหรอ ฉันไม่เคยตกลงว่าจะปล่อยซะหน่อย ก็แค่ให้มาพบ นายมันเจ้าเล่ห์ใครกันแน่ที่เจ้าเล่ห์ คนของฉันบาดเจ็บไปเท่าไหร่ แต่เรื่องคราวก่อนมันไม่เกี่ยวนะ เพราะฉันก็อยู่กับนาย ฉันจะหักหลังนายได้ยังไง นายไม่ไว้ใจฉันแล้วเหรอ ตอนนี้คงไม่หรอมั้ง ไม่นะประพานอย่าทำอย่างนี้สิ นายก็รู้ว่าครอบครัวของการเป็นคนดี แล้วเท่าธัญญาก็รอดตาย เพราะครอบครัวของการนะ ไม่เชื่อ นายก็ไปถามพวกนั้นดูสิ เรื่องนั้นฉันรู้แล้ว แล้วฉันก็รู้ดีซะด้วย แล้วทำไมนายถึงทำอย่างนี้ ลงโทษไงล่ะ ลงโทษคนที่ทำผิด นายจะลงโทษฉันก็ได้ ฉันยอมรับผิด นายจะเจอฉันเมื่อไหร่ มันก็ได้ไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นต้องลากน้องเขาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเราเลย ต้องสิ เพราะครั้งนี้มันไม่เหมือนกับทุกครั้งไงล่ะ ประพาน นายจะลงโทษฉันยังไงก็ได้ ขออย่างเดียว ไม่ต้องห่วง ฉันปล่อยการแน่ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลย รอรับการลงโทษจากฉัน ประพานเดินออกไปจากห้องแล้วขังออดี้เอาไว้ เขารู้ว่าออดี้จะไม่หนี เขาไปพบการอย่างอีกห้องหนึ่ง นายจะปล่อยฉันแล้วใช่ไหม งั้นแสดงว่า ออดี้ถูกจับมา เขาเต็มใจมาหาฉันเอง ฉันไม่ได้จับ ไม่จริงอ่ะ ประพานนายอย่าทำอย่างนี้เลยนะ ปล่อยออดี้เหอะ นายรักกันไม่ใช่เหรอ รู้เรื่องนี้ได้ยังไง ประพานมองหน้าการอย่างแปลกใจ เขาลืมไปเลยว่าตลอดเวลา ที่เขาเจอกับออดี้ เขาไม่เคยปิดบัง ตัวเองว่ารู้สึกยังไงกับออดี้ ดี รู้แล้วก็ดี ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่านายจะปล่อยออดี้ไปด้วย คงไม่ได้นะการ ไปซะ ในเมื่อฉัน ก็ให้ไปแล้ว ไม่ ไม่ไป นอกจากการจะไม่ไปแล้วยังหาทางช่วยออดี้ เพราะตอนนี้เขาไม่ได้ถูกขังจะไปจากที่นี่ จะไปตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้การได้โทรศัพท์คืนก็โทรหาพ่อเพื่อไม่ให้ต้องเป็นห่วง แต่คนเป็นพ่อแม่มีเหรอจะไม่เป็นห่วงอยากให้การกลับมาที่บ้านให้เร็วที่สุดแต่การบ่ายเบี่ยงว่าอีก 2-3 วันจะกลับมา แล้วสายก็ถูกตัดไป ทำเอาสุรพลถึงกับนั่งไม่ติด เจสันเอายังไงดี น้องโทรมาว่าปลอดภัยแต่พ่อไม่เชื่อ ใจเย็นดีครับ การไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องโกหกนะครับ ถ้าได้โทรศัพท์คืนก็น่าจะไม่เป็นไร หรือคุณพ่อคิดว่า มันผิดปกติครับ หรือว่าการถูกบังคับในระหว่างคุยกับพ่อ พ่อว่าไม่นะ ถ้าอย่างนั้น ผมว่ารอดูไปก่อนดีไหมครับ รอดูไปก่อนถ้าน้องตกอยู่ในอันตรายจะว่ายังไง ไม่บังคับ การคงสบายดีเชื่อผมเถอะ พูดยังไม่ทันขาดคำ น้องก็ส่งหลักฐานที่เป็นรูปภาพและวิดีโอมาให้ดูว่าไม่เป็นไรจริงๆหลังจากที่เจสันให้พ่อตาดูแล้วก็รีบลบ ภาพที่ถูกส่งมาจนหมด สุรพลสบายใจขึ้นมาก แต่ก็เป็นห่วงการอยู่ดี ทางลมจับตามองครอบครัวของการตลอด ตอนนี้ เขาไม่เห็นแม้แต่เงาของการ มันผิดปกติเกินไปถ้าจงใจจะหลบหน้าเขาเขาต้องเห็นการบ้างสิ ต่อไม่ให้พบ แต่นี่เขาสะกดรอยตาม ทั้งครอบครัว แต่ก็ไม่เห็นการอยู่กับใครเลย โลมแกกังวลเรื่องการใช่ไหม ใช่ แกพอจะติดต่อการได้ไหม ไม่วะ แต่เมื่อกี้ฉันโทรติดแต่น้องไม่รับ แกลองโทรบ้างไหม น้องไม่รับสายฉันข้อความก็ไม่อ่าน ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยวะ จะโกรธจะเกลียดกันก็ไม่น่าทำถึงขนาดนี้ หรือแก คิดว่า เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับการ นั่นแหละ ที่ฉันกำลังคิด ถ้างั้นเป็นไปได้ไหม มันจะเกี่ยวกับออดี้ หมายความว่ายังไง ออดี้หายไปตั้งแต่เมื่อวานป่านนี้ยังติดต่อไม่ได้ งั้นก็ใช่เลย โลม นี่แกคิดว่าประพานจะทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ การเกี่ยวอะไรด้วย หมอนั่นมันทำได้ทั้งนั้นแหละ แล้วนี่ออดี้มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อวาน ฉันเองก็เพิ่งรู้ ฉันไม่แน่ใจตอนนี้ ปกติมัน ไม่รับสายฉัน มันก็ต้องอ่านข้อความบ้าง แต่นี่ไม่เลย ออดี้เป็นคนติดโทรศัพท์มาก ไม่มีทางที่จะไม่อ่านข้อความหรือว่ารับสาย ถ้าไม่รับสายจริงๆ ออดี้ก็จะอ่านข้อความ หรือตอบเป็นรูปอิโมจิแทน พวกเขาต้องรู้ให้ได้ว่าประพานพาตัวออดี้และการไปอยู่ที่ไหน วีลิศไปที่ผับแห่งหนึ่ง เพื่อสืบหาเรื่องนี้ แต่เขาไม่คิดว่าจะเจอกับเวทัศ เห็นเขาอยู่เบื้องหน้า วีลิศคิดจะหนี แต่ก็หนีไม่ทัน เวทัศมากับลูกน้องหลายคน ปล่อยชนะปล่อย บทจะเจอก็เจอง่ายๆ ง่ายซะจริง แก ปล่อยชนะ อย่าดื้อนะ มากับฉัน เพื่อนก็ยังตามหาไม่เจอ ตัวเขาก็จะมาถูกจับไปอีกคน ถึงจะขัดขืนแค่ไหนก็ถูกอุ้มขึ้นรถ เขานั่งรถมากับเวทัศ มันท้อแท้ไปหมด จะหนีก็คงหนีไม่ได้ ไม่รู้ว่าเวทัศจะพาเขาไปไหน มอนี่มาเพ่นพ่านในเมืองยามดึกดื่น แบบไม่กลัวถูกจับ แถมยังพาเขาเข้าไปในโรงแรมหรู ปล่อยชนะ จะขึ้นไปดีๆ หรือว่าจะเจ็บตัวก่อน นายจะทำอะไร จะปั้มฉันเหรอ เฮ้อ คิดว่าตัวเองน่าสนใจนักเหรอ ที่จะปั้ม พูดมาก เดินไป ไปก็ได้ วีลิศทำเป็นยอม เพื่อรอจังหวะเวทัศเผลอแล้วก็จะหนี แต่เวทัศรู้ทัน เขาจับแขนของวีลิศไว้ จนไปถึงห้องพัก นายทำบ้าอะไรเนี่ย จับฉันมาอย่างนี้นายต้องการอะไร ก็เจอกันทั้งทีระลึกความหลังกันหน่อย จะเป็นไร นายมาทำไมในเมือง ฉันก็มาหาความสุข ความสำราญฉันบ้างสิ ฉันไม่เชื่อหรอก นายมาเพราะอะไรกันแน่ สืบหาความจริงเรื่องโรงเรียนมัธยมนั่น มีคนใส่ร้าย พวกโจรอย่างฉัน ถึงเราจะเลวก็ไม่ทำร้ายเด็กๆ กล่าวหากันอย่างนี้ ฉันต้องหาตัวคนร้ายที่แท้จริงให้ได้ พวกเราก็กำลังสืบอยู่ หวังทางการ ฮะ พวกฉันน่ะมันโดนใส่ร้ายไปแล้ว มันผิด ตั้งแต่จนแล้ว ความยุติธรรมให้กับพวกฉันน่ะมันมีด้วยเหรอ มีสิ ก็พวกฉันไง กำลังสืบหาความจริงอยู่ ถ้านายปล่อยฉัน ฉันสัญญาว่าจะจับคนร้ายให้ได้ เฮ้อ ฉันไม่เชื่อหรอก เพราะคนร้ายก็อยู่ในกลุ่มของพวกนาย ไม่แน่ อาจจะช่วยกันปิดบังก็ได้ นี่นายรู้หรอว่าเป็นใคร ต่อให้ตอนนี้เขายังไม่รู้แต่คนร้ายก็น่าจะอยู่ในกลุ่มของวีลิสอย่างแน่นอนเขามั่นใจ นายจะไม่ปล่อยฉันใช่ไหม ดี อย่างนั้น ประพานก็ต้องมาเล่นงานนายแน่ นี่อย่าบอกนะว่าที่ไปที่ผับเพื่อไปหาประพาน ใช่สิ ฉันนัดหมอนั่นเอาไว้ เจ้าหมอนั่นน่ะเหรอ มันไม่เที่ยวกลางคืนจะไปที่นั่นได้ยังไง ก็ต้องไปสิเพราะเขานัดกับฉันเอาไว้ ถ้านายไม่อยากมีปัญหากับประพาน งั้นก็พาฉันไปพบเขา วีลิศกำลังหลอกให้เวทัศ พาเขาไปพบกับประพาน ได้สิ แต่มีข้อแลกเปลี่ยน ข้อแลกเปลี่ยนอะไร เต้นจำบะให้ดูหน่อย อะไรนะ ไม่คิดว่าเวทัศ จะโรคจิต เมื่อเจอคนโรคจิตก็ต้องโรคจิตกว่า มันมีทางเดียว วีลิศโผเข้ากอดเวทัศ ทำเอาเขาตกใจไม่ใช่แค่กอดรวมถึงจูบ วีลิศพยายามถอดเสื้อของเขา เขารู้เลยว่าวีลิศกำลังทำอะไร เขาผลักวีลิศ อะไรกันเนี่ย ฉันรู้นะ ว่าที่นายตามฉัน รวมถึงจับฉันมาเนี่ย นายต้องคิดอะไรกับฉันแน่ๆไหนๆก็ดูเหมือนนายจะชอบฉัน ก็มาสนุกกันเถอะนะ บ้าไม่เอา ใครบอกฉันจะทำอย่างนั้น มามะ วีลิศวิ่งเข้ากอดเวทัศ แต่เขาหลบไม่ยอมให้วีลิศสัมผัสตัว แต่อีกฝ่ายก็วิ่งไล่กอดปั้มพอได้จังหวะวีลิศก็วิ่งหนีออกจากห้องไปเลย ทำเอาเวทัศถึงกับหัวเสีย พอรู้ว่าโดนหลอกเขาแล้วเขาวิ่งตาม วีลิศ ไม่ได้ไวกว่าเขาเลยและถูกจับได้อีกครั้ง ปล่อยชนะปล่อยชนะ ร่างเล็กที่ถูกอุ้ม เป็นฝ่ายเสียเปรียบเข้ามาแล้ว เหลี่ยมเยอะนักนะ คิดจะหนีเหรอไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก วีลิศขอร้องให้เขาปล่อยเพราะตัวเองจะไปช่วยการ ตอนนี้การถูกจับตัวไป แล้วคนที่จับก็เป็นประพาน จำเป็นต้องบอกเรื่องนี้เพื่อให้ เขาเห็นใจ อย่างน้อยๆเขาก็น่าจะเห็นความดีของการบ้าง อะไรนะการถูกจับเหรอ ใช่ นายปล่อยฉันเถอะนะ เราต้องคุยกันก่อนขึ้นไปคุยบนห้อง คุยในรถดีกว่ามั้ง วีลิศ ไม่ประมาท เพราะเขาไม่โง่พอที่จะไปคุยกับเวทัศน์บนห้อง ถ้าคิดจะหนีคราวนี้คงจะยากแล้ว หากเขาไม่คิดจะปล่อย เป็นไปได้ยังไง ประพันธ์จับการ เรื่องจริงเหรอเนี่ย จริงสิ ที่ฉันมาที่ผับเนี้ยก็หวังว่าจะเจอกับ ประพันธ์หรือไม่ก็ กลุ่มของเขาบ้าง แต่มาเจอนายซวยชะมัด ไม่ซวยหรอก ไม่ซวยได้ไงเล่า นายไม่คิดจะช่วย ใครบอกล่ะ ฉันจะพาไปพบประพันธ์ ดีเลย ถ้างั้นฉันติดต่อลมแป๊บนะ ไม่ได้ เราจะไปกันแค่สองคน นายจะบ้าเหรอ เราจะไปกันแค่สองคนได้ยังไงเผื่อประพันธ์ไม่ยอมปล่อยตัวการล่ะ ต้องยอม นายมั่นใจ ฉันมั่นใจ แล้วถ้าช่วยการได้แล้วนายจะปล่อยฉันไหม ก็คงต้องปล่อย เพราะฉันก็ไม่อยากให้การเข้าใจผิดฉัน หมายความว่ายังไง ที่แท้เวทัศน์ชอบการ ที่จับเขามาอย่างนี้ ก็แค่จะแกล้ง วีลิศถึงกับตบหน้าของเขา เขาถึงกับหน้าสั่น วีลิศ จ้องเขา ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ เจ็บนะทำบ้าอะไรเนี่ย ทำบ้าเหรอ ที่นายทำทุกอย่างนายทำให้ฉันรู้สึก ว่านายสนใจฉัน อยู่ๆก็มาบอกชอบการอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงฮะ หมายความว่ายังไงก็ฉันชอบการไง บอกชอบอีกก็โดนไปอีกที ทำเอาเวทัศน์ ถึงกับกามโยกโดนทั้งซ้ายทั้งขวา มือไม่เบาเลย โธ่เว้ยตบทำไมวะเนี่ย ก็ตบให้คิดได้ไง เวทัศน์ไม่เข้าใจแต่เขายืนยันว่าชอบการ คราวนี้ก็โดนทุบอกรัวๆวีลิศทุบอกเขาจนเขาต้องรวบตัวของวีลิศเอาไว้ ปล่อยฉันปล่อยฉัน ปล่อยให้โง่ดิระบมไปหมดแล้วเนี่ย ดีตายเลยยิ่งดี อยู่ดีๆวีริศก็มีฤทธิ์มีเดชขึ้นมา ทำเอาเขาถึงกับเอาไม่อยู่เหมือนกัน เขาไม่ได้โง่จนมองไม่ออก ตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว สิ่งที่วีริศทำหยุดดิ้นได้แล้ว เราต้องไปช่วยการ ช่วยการเหรอ ใช่ วีริศเกือบลืมไปแล้ว เขาหยุดดิ้น ทำให้เวทัศน์ก็ปล่อยตัวเขา จากนั้นวีริศก็สั่ง ให้เขาพาไปพบประพาน เขาต้องพาไปอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องสั่ง ใจก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องสั่ง แต่ไม่พูดดีกว่า